โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิว Minecraft ศูนย์จุดหนึ่งสี่จุดศูนย์ Alpha build หนึ่ง เพื่ออัปเดตนะครับ ก็เป็นหน้าแบบนี้ ภาษาเหมือนเดิม skin เหมือนเดิม Option Option ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม แล้วก็มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ จี ยู ไอ อ๋อ ให้มันเล็ก ให้มันใหญ่ อ๋อ ไปเรามาลองดูในโหมด Creative เอากดผิด Advanced อ่า นี่นะครับ โหมด Creative มืออาจจะบังกล้องขออภัย โหมด Creative ก็นี่สามารถเปิดดูหน้าตัวเองได้ ครับของได้เหรอ เฮ้ย มีเสียงด้วย ปุ้ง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 อ้าวครับได้ มีช่องครับ มีช่องเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะ ช่วงนี้ตัวนี้น่าจะอัปเดตมาใหม่พวกนี้ แล้วก็อ่านี่ นี่เลยเหมือนกับดีเลย์อะไรสักอย่างไม่รู้ไม่รู้ชื่อ Redstone อันนี้คืออะไร ใส่ของได้หรือเปล่า น่าจะ แล้วก็อันนี้อุ้ย อันนี้ก็เป็นรูป รูปที่ติดอาวุธได้ โอเค ก็มีอยู่เท่านี้มั้ง แล้วก็แก้บั๊กอื่นๆแต่ว่าเราไปดูดูในโหมดอ่า survival new อ่า survival อ่า survival อ๋อเป็นเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก โอเค สำหรับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปไปดูกันได้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ